มันยุ่งหยังกับกระเป๋า
มันไปหาห้องนอนพ่อใหญ่มันไปหาห้องนอนข่อย
อันเรื่องของเรื่องก็คือว่าใครเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้บ่มีปัญญาเย็บเอเอเอฟเอฟบ่เป็น
มันไม่ได้เอฟหรอกมัน
เอฟบ่เป็น
อย่ามาบ่มีปัญญาเอฟบอกไม่รู้
เอฟบ่เป็น
มาหาจกเอาน้ำกูเลยล่ะจนเกลี้ยงตู้เลย
เอาก็เนาะบ่ได้ละมันบ่ได้ไปห้างบ่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าจั่งใด
พี่น้อง จะให้บ่ให้บ่รู้เลยมันไปเอาอยู่ห้องพ่อใหญ่มันหยิบเอาเอง
แต่ว่ามื้อนี้ได้กางเกงมาสองตัว แล้วก็ได้เสื้อเชิ้ตมาสามตัว
แบบว่าแต่เขาสิให้บ่ให้
จะจักสิให้บ่ให้จักสิขายบ่ขาย
แล้วนั่งคุยกันดีๆมันย่างไปกองผ้าข่อยเลยจ้า
หักคอซื้อค่ะ
มีการปีนเตียงพ่อใหญ่ลอง ให้ลองปีนเตียงเนี่ยเด้อกระเป๋าเอามาคืนแต่ว่าก็เอาไปคืนอีก
<laughs> แล้วกับ
มันมาแต่โตเด้อมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้ถึงให้ปุ๊บปั๊บมันเอาจักรยานมานำไง
มาบ้านแม่ใหญ่น้อยบ่เคยได้มือเก่ากลับ ชำระหนี้ตามกฎหมายพี่น้อง ของเก่ามาของใหม่ไปแล้ว
อืม
แต่ว่าบ่ได้เอฟมาเพื่อมันเด้นี่
เอาล่ะเรา เนาะบ่ต้องไปเบิ่งให้แม่ใหญ่น้อยแล้วค่อยรีวิวให้เบิ่งไปกุสมบัติเสื้อผ้าเราน่ะ สมควรที่จะนั่นบ่บางโตก็บ่ทันได้
ห้องเก็บของก็มีเด้บ่ทันได้เปิด
เออ ก็ นั่นล่ะก็ถือว่าช่วยๆกันไปผู้ใดบ่มีปัญญาไปทางใดเนาะ
พี่น้องแบบว่าเอาไปก่อนใจอย่าเฝ้าถาม แล้วก็บ่ได้แบบว่าสิให้บ่ให้ฉันชอบตัวนี้ฉันก็ดึงเอาเลยอะนะก็เลยว่ามึงคือบ่เอฟบ่ตัดสินใจบ่เป็น
เอบ่เป็น
มันบ่กล้าเอฟมันเอฟบ่เป็น
ปูบ่เคยซื้อเสื้อผ้าทางเขาเจ้าออนไลน์ขายของจักเทื่อเดะ
แต่ว่าเอฟคันบ่ชัวร์ก็
เอบ่เป็นเดะ
บ่มั่นใจในใส่เด้เอามาก็ใส่บ่ได้เลย
ก็ใช่ไงปูถึงบอกว่าคันมาจั่งซี้เจ้าเอฟมาแล้วแม่นบ่บางตัวเจ้าเอฟมามันอาจสิคับสิหลวมไปบางเทื่อมันอาจสิเข้ากับทรงปูมันก็เห็นไหม มันก็ไม่เสียเปล่า
พี่น้องมันว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้าเอฟเสื้อมาเสื้อผ้าเจ้านั่น50%มันเป็นสไตล์ข่อยมันบ่ได้ถามเลยว่ายายมันเอื้อยมันสิให้บ่ ไปค้นเอาอยู่พุ่นพี่น้องกล่องสมบัติก็อยู่ในห้องนอน
มัน ใส่เสื้อผ้าสไตล์คล้ายๆกันอยู่
แต่ว่านางเอาไปก็นางก็ใส่ตลอดแต่ละของที่เอาไปจากแม่น้อยนะ
สบายๆ อืม
ก็เลยต่อไปมึงบ่ต้องซื้อหยังดอกมึงอยากได้หยังมึงก็
เพราะว่าของเก่าแม่ปู่อะน่ะ มันคือกลายเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยไปแล้วแหม คือมันนั่งเวลานั่งพับเก็บมันญ้อนเก็บมันหลายคักเดะที่เก็บเพราะว่าหยังญ้อนคิดว่าเทื่อเจ้าของจ่อยแล้วกลับไปใส่อีก
จ้ะ
แต่จักปีแล้ว
บัดนี้ตอนนี้ก็พุ่นแหละไปสภากาชาด
เก็บให้เด็กน้อยเออเก็บให้ผู้น้อยๆเก็บให้เด็กน้อยแล้วก็ไปห้อยไว้หม้องที่ทำงานเจ้าของมันจะมีสำหรับนั่น
ฮู้บ่มื้อนี้มันถามว่ายายเสื้อผ้าคอลเลกชันหน้าร้อนเจ้านี่
<laughs>
หน้าร้อนนี่หยังกูก็เอฟมาไว้แล้วเนาะกูก็สิทาใส่หน้าร้อนเนาะ
เอาจ้ะ <laughs>
เอามาแบ่งข่อยแนวว่าซั่นบ่ว่าซั่นบ่จังไดมันได้ไปตั้งหาโตขนาดว่าบ่เชื่อว่าเออมันบ่ไปเบิดสั่นพุ่นบ่
อืม
แต่ว่าห้องเก็บของก็พาได้บางถุงก็ยังบ่ได้เปิดก็มีพวกเอฟมา
บ่มันพอมันเริ่มแก่ตัวมาแล้วปูใส่เสื้อผ้าสบายๆจั่งซี้น่ะแหมเสื้อผ้าแบบบ่ต้องมารีดมาหยัง
แต่ว่าผ้าซุมนี้มันบ่ต้องรีดไงมักซื้อเสื้อผ้าแบบ
เออ มันบ่ต้องรีดคือว่าเราซักเอาเข้าตู้อบแล้วพอนั้นออกมาแล้วมันก็ใส่ได้
สะบัดๆแล้วก็เราใส่ได้โลด แม่น
แล้วมันเหมาะสำหรับ
อ้าวบัดนี้ตอบแหน่ฉันมีแต่คนมาเม้นในคำถามฉันว่าอันแม่ปูเลิกเฮ็ดคลิปหรือยัง
คนขี้คร้าน
ตอบไปเลยว่าบ่มีเวลาฉันพิมพ์ตอบร้อยเที่ยแล้ว
อ๋อหนึ่งล่ะแม่ปูบ่มีเวลาสองเด็กน้อยเขาเริ่มใหญ่แล้วเขาเริ่มมีความเป็นส่วนตัวของเขาแล้ว
แล้วเขามีกิจกรรม
แล้วกิจกรรมเขาหลายแล้วก็บางเทื่อก็
มันไปถ่ายบ่ได้
เด็กน้อยก็บ่ค่อยอยากออกปานใดจั่งซี้น่ะค่ะแม่ปูก็เลยเฮ็ดคลิปไว้แต่ว่าก็เก็บไว้ให้ลูกเบิ่ง
เฮ็ดลงอยู่แต่บ่ได้เปิดให้พวกคนอื่นเบิ่ง
เฮ็ด ค่ะ แม่ปูลงเก็บไว้ใน YouTube ตลอดแล้วก็แต่ว่าหั้นใส่กุญแจไว้ เพราะว่ามัน
มันเป็น
เป็นช่องเด็กน้อยแล้วมัน
Private เนาะ
บางเทื่อมัน วิดีโอมันโดนรายงานแล้วก็มันบล็อกรายมันตัดมันดับวิดีโอเขาเอิ้นหยัง
มันดักจับไงมัน
เออ
ลิขสิทธิ์น่ะ
มันลบของเราเลยน่ะแหมวิดีโอแหมค่ะแม่ปูก็เลยอันที่วิดีโอที่เหลืออยู่คลิปปุ๊บปั๊บหรือว่าปุ๊บปั๊บมหำเพชรซี่หรือว่าของพี่ภูมินี่แม่ปูไปใส่กุญแจไว้หมดเลย
และ หลายคนว่ายายอยากเห็นปุ๊บปั๊บแล้วอยากเห็นเพชรซี่กับอันน้องภูมิอย่าว่าแต่หมู่เจ้าอยากเห็นแต่ข่อยยังบ่ได้เห็นมันอยู่
อืมพี่ภูมิใหญ่เป็นบ่าว
ไปก็บ่พ้อมันเพราะว่าไปลางเทื่อมันก็ไปเฮ็ดกิจกรรมกับพ่อลางเทื่อมันก็ไปเฮ็ดกิจกรรมส่วนตัวเจ้าของ
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ภูมิเขาเป็นวัยรุ่นเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วโลกส่วนตัวเขาสูง
แล้ว แต่บอกเลยว่าโอ้ยยายได้แหงนเว้านำมันแล้วลมมันเย็นแล้วข้างเทิงน่ะ
ตัวใหญ่โอ้สูงใหญ่ใหญ่คัก
สูงไงเขาได้หุ่นพ่ออยู่ บักนั่นบักอัน
เพชรซี่ก็สูงบาง
บักนั่นก็สูงจ่อยคือพ่อล่ะได้หุ่นพ่อเอานางเป็นนักกีฬาจ้ะมื้อนี้เขาไปแข่งกีฬาอยู่ งัดข้อ
งัดข้อ เนี่ย
คนไทยลูกคนไทยเขาได้ที่หนึ่งอยู่เนาะ ลูกไอ้น้องเด้อได้ที่หนึ่ง
อืม ครึ่ง อันเดมันตัวใหญ่เนาะ
เออ
อืมอีเพชรซี่จะไม่แห้งหยังมันมางัดกับปูมันยังแพ้ปู
มึงมันงัด เฮ็ดเทื่อเดียวอันฝรั่งก้มหัวมานำก้นมันก็ได้ที่หนึ่งก็สมมันได้อยู่ดอกลูกคนไทยนะแต่ว่าก็ใส่พ่อมันเนาะคันได้ใส่แม่มันก็สิเตี้ย
มันนักกีฬานะมันเล่นฟุตบอลเนาะ แต่
แต่ว่าเขาใหญ่ทั้งคู่อยู่แต่อีปั๊บ
ปั๊บตอน แต่ว่าปั๊บตอนนี้เริ่มหันใส่ฟุตบอลแล้วเด้ เริ่มเล่นละจากตอนแรกนี่ลองไปเป็นโกซื่อตอนนี้เริ่มเตะละ
มันยังบ่ฮู้ว่ามันมักอิหยังเดะแรกๆ
ใช่แล้วตอนนี้เขาจะนี่ขอแม่มาเนี่ยมามันจะมีอยู่เนี่ย
เออมีอยู่ตรงสนามน้อยค่ะ
เดือนหน้ามันจะมีอยู่สนามหน่อยเนี่ย
ส่วนมากเป็นเด็กน้อยประถม
เขาทีม
มาเล่นอยู่แถวนี้
มันปีที่แล้วอ่ะเขาทีมแต่ตอนนี้ปรับมาเธอไปเบิ่งฉันเธอไปเฮ็ดวิดีโอเธอไปอัดวิดีโอให้ฉันเบิ่งแหน่เด้อซั่นเอาเสื้อ
อัดอยู่เราถ่ายอยู่แต่เราก็เอาไปเก็บไว้ส่วนตัว
เอาเสื้อ มันมีเด็กน้อยผู้อื่นมันบ่ได้แล้ว
มันมีลูกผู้อื่นนำพี่น้อย
คันช่องที่เกี่ยวกับเด็กน้อยส่วนมากนี่มันสิระวังยากจักหน่อยหนึ่งแหน่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็บ่มีเวลาหลายเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์เวลาลูกไปกิจกรรมก็อยากใช้เวลากิจกรรมกับลูกเต็มที่ คันสิมาถ่ายคลิปมันก็ถ่ายบ่ได้มันติดลูกผู้อื่นแต่ถามว่าถ่ายบ่ก็ถ่ายอยู่แต่เก็บไว้เป็นส่วนตัว
อืม
นี่คือคำตอบเด้อบาดนี้แม่น้อยตอบถามให้แล้วเพราะว่า
อาจจะมีแม่ปูโผล่มาแวบๆเป็นแนบแหน่จั่งซี้นะนำคลิปนิดหน่อยแหน่จั่งซี้นะ
ก็สิบ่ต้องแน่ดอกมันช่วยๆอยู่แล้วคันแม่น้อยอั่นว่ามาคันแม่น้อยกั้นเวลาว่าเออสูมาเด้อวันเสาร์นั่น เพราะว่าวันศุกร์ทุกคนก็เข้าใจว่าให้เวลาพ่อใหญ่ก่อนถ้าวันเสาร์ก็เป็นวันแม่น้อยดื่มกับผู้อื่นได้คันวันศุกร์น่ะคือพ่อใหญ่จอง แต่ว่าเว้าเรื่องความเฒ่านั่นน่ะเฒ่าเท่ากันกับเอื้อยแล้ว
ไอ้เขาเอิ้นว่างอกประกายดำมาสีนี่ไฮไลท์งอกประกายดำ
มัน มัน มันทันแม่ใหญ่น้อยแล้วมันแซงแม่ใหญ่น้อยอีกมันมาทีหลังน่ะ
เราไว้จักปีแล้วค่อยสิได้ซ้ำแม่ปู่แม่ปู่แค่ปีเดียวนึงเด้ เลย
นี่เด้อคือคำตอบ
อืม
เว้าแล้วก็มายกเบียร์นี่
เนี่ยปู่เอามาให้เจ้าได้ปู่เอามาให้เจ้าล่ะ
อีป้าเด้นี่ อีป้าเปิดแล้ว พ่อใหญ่ไปแซ่ให้พร้อมๆพุ่นเด้พุ่นนี้
คนละกระป๋อง
คันมึงบ่เมื่อไงก็บ่ต้องเฮ็ดสปาเกตตีพิซซ่าซะ เฒ่าจะกินพิซซ่าไปโลดเด้อข่อยอิ่มแฮงมื้อนี้จักแกงหน่อไม้จักแกงตีนมื้อนี้
2 อาทิตย์อาทิตย์ก่อนหน้านั้นกับพิซซ่าบ่แม่นบ่
อื้อ
แม่นเหรอเราเฮ็ดอยู่
มึงกลับไปแล้วกูว่าพิซซ่าซะเธอสิไปเอาให้บ่ไปเอาสั่งโลดซะโอ๊ยฉันเปลี่ยนใจฉันเฮ็ดดอก
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเพื่อเมียนำใด
เราบ่ได้ทันได้ดื่มปานใด
อบเฟรนช์ฟรายหน่อยๆเฮ็ดใหม่ๆเพราะว่าย้านเมียบ่นั่งกินนำนะ
เหม็น
พิซซ่ากับตอนนี้อิหยังก็บ่ได้แล้วซะแตกอีกหมด
ลืมข้าวข้าวเหนียว
โอ๊ย ตีนไก่ข้าวเหนียวอันส้มงัวตำแจ่วยังมีแกงหน่อไม้เข้าไปอีกบัดนี้บักเขือก็กรอบๆซะแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อ่อนๆซะหลายเนี่ยปูลองทดลองหยิบหยิบหยิบเลือกมาเบิ่งซื่อว่ามันสินั่นบ่ก็ซั่นเอามาหลายกว่านี้อยู่
แต่ว่าบักเขือมีทั้งอ่อนทั้งแก่เนาะ แต่ว่าตัวแก่น่ะซุปแซ่บๆเด้เนาะ
เราเลือกเอาได้ เราเลือกซุปเอา
ที่แรกว่าสิซุปบอกกับแม่ปู่ว่านี่ห้วยหิวข้าวกินไปแล้วอิ่ม พุ่น เตะมายาอยู่ของใด <laughs> เดี๋ยวเด้อมันยังบ่ได้ไปส่วนมันได้อย่างอื่นอีก <laughs> ข่อยยังบ่ได้หายระแวงเด้กระเป๋ามันได้เต็มพี่น้อง <laughs> มาบ่รอเบิ่งบทสุดท้าย
อุตส่าห์อุตส่าห์ผู้ปั๊บเอาจักรยานมาเนี่ยมันจะมาต้องสอนไทยแม่
รอบที่แล้วมันขนไปจนมันได้ลูกมันจนสิตกรถ รอบนี้มันก็ขนอีก
โดนๆมาเทื่อนึงจังซั่นล่ะ
พุ่นแม่นแล้ว <laughs> ฟังเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดสรุปจะได้น้อยได้หลาย
ฮะ
วางหันเท่าใดวางหัน5 20
อืม8 70
5 20 6 7 8 8 70แล้วพี่น้องใก
พอ
ล้ซอดแบ่งพันแล้ว
อันมันจะโทษแม่ปู่อย่างเดียวก็บ่ได้
8 7
กูว่ามีแล้วนั่นกูหมดแล้วกูหมดแล้วเที่ยวย่างเขาย่างออกเที่ยวหยิบเขาหยิบออก
บ่เห็นแล้วบัดว่ากระเทยก็อยากได้อันอีเพชรซี่ก็คือว่ามักลายเดียวกันก็ยายพัดว่า ยายลูกข่อยก็มักลายเดียวกันกับเจ้าเพิ่นว่า
พอแล้วเด้อบ่ต้องย่างเขาย่างออกแล้วเด้อพอแล้ว
เดี๋ยวหาหยังมาให้มันได้ฮอดพันก่อนนะ
<laughs> เอาล่ะ
ห่วยผู้หนึ่งเอฟมันเป็นพ่อเอฟอยู่ได้เนาะเอฟกับมวน ผู้ซื้อ
ผู้เอฟเป็นก็เอฟนะเป็นหยังผู้สิตาตอดก็สิตอดเอาตัว
เป็นตา
บุญกุศลนี่ก็ให้เจ้าได้ร่วม
ติดหนี้นำกัน <laughs> บุญกุศลนี่ก็ติดหนี้นำกันแน่ เอาค่อยว่าพี่น้องสิฮอดพันเดี๋ยวสิหามันฮอดพันก่อน และแล้ว ได้ลดให้มันอีก10โครน
พันจนได้ แล้วเอาจนพันจนได้เอาจนพันจนได้
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิบ่อยากได้เดะ
แต่ว่ากะบ่ได้ล่ะ นี่แกหยิบพับใส่กระเป๋าโหลด
แบ่งพูดกันพร้อมบ่ได้ดิ
อ๋อเสื้อในไหมคะเสื้อในไหมแม่ปู
เปิดให้เบิ่งมันงามได้ค่ะแล้วมันใส่สบายได้ค่ะ ไปหาซื้อใคร
จม เห็นว่าจมดูหลายค่ะเจ้าเขากับขนมา
จมมันจมตั้งแต่สองรอบที่แล้วว่าบ่มีเสื้อในใส่หากบ่เห็นมันซื้อจักเทื่อ
บ่แล้วยังว่าผู้ใส่เสื้อในบ้านนี้บ่ได้ก็ยังว่าเนาะ
ก็เลยว่าเอานี่ลองเบิ่งยายใส่มันใส่สบายผ้ามันยืดพี่น้อง
ยังว่าอยู่ว่า อันไผไปไทยผู้ฝากซื้อเสื้อในไทยมาของไทยอ่ำของซาบีน่าเนาะผู้ใส่ของซาบีน่า
ซาบีน่าเอ้ยซื้อของซาบีน่าตัวหนึ่ง
พันตัวละพันกว่าลดราคาแล้วมันลดแล้วนะ
บ่มื้อนั้นมันจัดรายการ50%อีกกระเทยมันซื้อมา700กว่าตัวหนึ่งนะ
ซื้อมาตัวละพันมันลดราคาแล้ว
สรุปแล้วกระเป๋าโดเรมอนเนี่ยพี่น้อง800จาก870 กลายเป็น
กูใส่เสื้อในบ้านนี้บ่ได้
1,040บ่
นะ870
กับอันใหม่เท่าไหร่
140
เออนั่นแหละ
เป็นจัง
1,010
พันถ้วนกลมๆ
ติดหนี้ลดราคาอีกแต่ <laughs> เสื้อในยังได้แบ่งคือโด
เป็นใครเลยที่บอกเรื่องกางเกงในนะปูมีอยู่หลายอยู่
บ่เกงในบ่ให้ดอกเพราะว่ากูสั่งมาเป็นล็อตคือกัน
กางเกง ปูสั่งเกงในปูก็สั่งเป็นล็อตนี่ง่ายอยู่50ตัว
บ่ อันกางเกงในนี่เน้นเฉพาะสั่งเป็นล็อตเพราะหยังเพราะว่าใส่ไปแล้วก็เวลาทิ้งก็ทิ้งเป็นล็อตจังซี่แหม เวลาเก็บทิ้งก็เก็บเป็นล็อตไปเลยแล้วก็ยกช็อตล็อตใหม่มาใส่
ตัวทางเวลาปูสั่งปูก็สั่งทีละ10ตัว
บ่อันนี้เอ้ยสั่งแบบว่า เขาขายอันแพ็คละ10ตัวถ้าซื้อ2แพ็คเขาแถมอีกแพ็คหนึ่งจังซี่แหม
อ๋อ
มันก็เลยซื้อ20ได้30นะได้มา30พอเด้อพอเด้อหมดละหมดเฮือนละเอาเสาเฮือนบ่
แต่มีแล้วบ่มีหมองกระเป๋าแล้วบ่มีแล้วบ่มี
เอาเสาเฮือนบ่
บ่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 มี